ปิดประตูนรก พระเกจิดังยืนยัน ก่อนล้างหน้าว่าสั้นๆ พลังบุญแรง ปลดเปลื้องกรรมเพิ่มบุญบารมี ไปสวรรค์ได้ด้วยพระคาถานี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ พระคาถาที่พระอริยะสายวิปัสสนากรรมฐานให้การยอมรับ พุทธคุณแรง เป็นที่เล่าลือมาก ไม่ว่าผู้สวดจะปรารถนาสิ่งใด ทรัพย์สินเงินทอง สุขภาพ หรือป้องกันอันตราย ล้วนแล้วแต่เห็นผลค่ะ ก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ในเรื่องของการสวดคาถา การภาวนาคาถานั้น หลวงปู่ทวดได้เคยกล่าวว่า พลังงานมีอยู่ทั่วไป ไม่ว่าพลังงานความร้อน แสง เสียง แต่นักวิทยาศาสตร์ลืมไปอย่างหนึ่งคือ พลังจิตของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ซึ่งมีอยู่ทั่วไปในอากาศ เรียกง่ายๆคือ บารมีของท่านเอง เราสามารถดึงพลังจิตนี้มาได้โดยการภาวนา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ โดยในการภาวนานั้นท่านได้บอกว่า ภาวนาเราใช้อะไรภาวนาถ้าไม่ใช่จิต การนี้เราเอาพระเป็นที่พึ่ง เราพึ่งด้วยอะไรถ้าไม่ใช่จิต จิตที่กล่าวขึ้นด้วยความเลื่อมใส พลังงานหรือพลังจิตของพระย่อมเข้ามาได้แน่นอน เพราะเราได้เปิดประตูอัญเชิญด้วยตัวของเราเอง แล้วทำไมจะมาไม่ได้ ผู้ที่สวดคาถาเป็นนิจย่อมมีพลังจิต คิดหวังสิ่งใดย่อมสมดังใจปรารถนานั่นเองค่ะ พระคาถาง่ายๆที่สวดได้ทุกเวลาที่เราปรารถนาบทนี้ ได้รับการยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่าทรงพลังมาก พระเกจิดังหลายสาย ล้วนแล้วกล่าวถึงพระคาถานี้ พระคาถานี้เป็นส่วนหนึ่งของพระคาถาไตรสรณคม ครูบาอาจารย์นิยมเอาบางส่วนของพระคาถา มาให้ลูกศิษย์ลูกหาภาวนาสั้นๆว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ แปลว่า ข้าพเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ข้าพเจ้าขอเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งที่ระลึก ข้าพเจ้าขอเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึก หลวงปู่ดูได้เล่าเกี่ยวกับอานิสงส์ของพระคาถานี้ว่า ถ้าจะวิเคราะห์ถึงคำภาวนานี้แล้ว ไตรสรณคมมีความสำคัญมาตั้งแต่โบราณคือ ในสมัยที่พระพุทธองค์ทรงมีพระชนชีพอยู่ ได้มีพุทธานุภาพ ให้พระสาวกทำการบวชกุลบุตรได้ โดยการเปล่งวาจาระลึกถึงไตรสรณคม แล้วก็เป็นภิกษุได้อย่างสมบูรณ์ หลวงปู่ดูเคยถามสมเด็จพุทธาจารย์เสงี่ยมวัดสุทัศน์ว่า ผู้ที่ภาวนาไตรสรณคมเป็นนิจสิน ก่อนตายระลึกถึงไตรสรณคม แล้วจะไปสวรรค์ได้หรือไม่ สมเด็จตอบว่าได้แน่นอน พร้อมกับยกพระบาลีว่า เยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนะเตคมิสสันติ อบายภูมิปะหายมานุสัง เทหังเทวกายัง ปริปูเรสะสันติ แปลว่า บุคคลบางจำพวก หรือบุคคลใดมาถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งแล้ว บุคคลเหล่านั้นย่อมไม่ไปอบายภูมิทั้งสี่ มีนรกเป็นต้น เมื่อละร่างกายอันเป็นของมนุษย์นี้แล้ว จักไปเป็นหมู่แห่งเทพพยดาทั้งหลาย อีกองค์หนึ่งที่ได้กล่าวถึงพระคาถานี้คือ หลวงปู่ทวด โดยหลวงปู่ทวดท่านได้กล่าวว่า ไตรสรณคมเป็นรากแก้วของพระศาสนา พระพุทธเจ้าเมื่อครั้งยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เข้ามาบวชถือเป็นสมมุติสงฆ์ เมื่อแสวงหาสัจธรรมจนบรรลุมรรคผล ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณจึงเรียกว่าพระธรรม พระองค์ได้พุทโธคือผู้รู้ กลายเป็นพระพุทธเจ้า และเมื่อเทศโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้รู้ธรรมตามที่สอน ก็กลายเป็นพระอริยสงฆ์สืบต่อๆกันมา ทำให้ศาสนาไม่สูญหายไปไหน พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระเถระองค์สำคัญในยุคปัจจุบัน ท่านกล่าวว่า สรณะทั้งสามคือ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มิได้เสื่อมสูญอันตรธานไปไหน ยังปรากฏแก่ผู้ปฏิบัติเข้าถึงอยู่เสมอ ผู้ใดมายึดถือเป็นที่พึ่งของตนแล้ว ผู้นั้นจะอยู่ในกลางป่าหรือเรือนว่างก็ตาม สรณะทั้งสามก็ปรากฏแก่เขาทุกเมื่อ จึงว่าเป็นที่พึ่งแก่บุคคลจริง เมื่อปฏิบัติตามสรณะทั้งสามจริงแล้ว จะคลาดแคล้วจากภัยทั้งหลาย อันก่อให้เกิดความร้อนอกร้อนใจได้แน่นอนทีเดียว หลวงปู่หลุยจันทสาโร วัดถ้ำผาบิ้งจังหวัดเลย ศิษย์สำคัญองค์หนึ่งของพระอาจารย์มั่น ได้เล่าให้ฟังว่า หลวงปู่บุญชินวังโส บวชเป็นพระ มีทหารกองหนุนไปเห็นบึงแห่งหนึ่ง มีลักษณะกว้างขวางเป็นที่แรง ผีห่วงห้าม ใครว่ายลงไปเป็นดิ้นตาย แต่เนื่องจากทหารมีความจำเป็น ต้องการได้พื้นที่ในบริเวณนั้น จึงไปหาอาจารย์บุญ ท่านบอกว่าเอาได้ ให้พาลูกเมียมารับไตรสรณคม เป็นบุตรของพระพุทธเจ้า ผีทำอะไรไม่ได้ เกรงกลัวลูกกษัตริย์ ใครๆจะเบียดเบียนไม่ได้ เดี๋ยวถูกตัดศีรษะ เมื่อเขารับแล้วปรากฏว่าไม่เป็นอะไร และส่วนหนึ่งของหนังสืออมตะธรรมสมเด็จโต สมัยที่ท่านได้ออกเดินธุดงค์ในป่าเป็นเวลา สิบห้า ปี ป่าที่เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์และพูดผีวิญญาณ ตลอดจนชาวบ้านที่มีเวทมนต์คาถา และเล่นคุณไสยกัน องค์หลวงปู่ท่านยังไม่ได้ศึกษาในพระเวทมนต์คาถาอาคมใดๆเลย นอกจากกล่าวคำว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ท่านก็ภาวนาพระคาถานี้ จนสามารถเอาชนะและเป็นที่ยอมรับของผู้มีเวทมนต์คาถาอาคมได้ และหลวงปู่โตยังได้บอกอีกว่า อานิสงส์ของการสวดมนต์นั้น เหล่าเทพพรหมได้มาฟังการสวดมนต์จริง ดังที่อาตมาได้เทศไว้ เพราะถ้าไม่ใช่เหล่าพวกพรหมเทพแล้วไซ ก็คงไม่สามารถที่จะขับไล่สิ่งที่เกิดจากอำนาจคุณไสยที่ส่งมาเล่นงานอาตมาได้อย่างแน่นอน พระคาถานี้เป็นพระคาถาที่ง่าย สวดได้ตลอดเวลา สวดตั้งแต่ลืมตา ล้างหน้าแปรงฟันได้ยิ่งดี สวดได้มากเท่าที่ท่านผู้ฟังต้องการ จะสวดแบบออกเสียง หรือจะภาวนาในใจก็สามารถทำได้ ยิ่งสวดยิ่งดี ยิ่งหลีกหนีนรกค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน นิพพานังปัจจโยโหตุ สาธุ